สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะแม่หญิงนะคะ มีอะไรเอ่ยเต้นเต้นเต้น
แตงกวา
แตงกวานั่นเองนะคะ เอามาให้กับน้องเมตตามหาเฮงนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเมตตานะคะ จะนอนลงแบบ ง่าย ๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะก่อนลุกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีกรอบหนึ่งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะนอนลงค่ะนอนลง นอนลงจ้านอนลงนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง นอนลงอ่ะให้ให้ชิมก่อนชิมก่อน นี่ มามาทางนี้มาทางนี้ตากล้อง ตากล้องมาทางนี้มาตากล้องอ่ะนอนลงค่ะนอนลงค่ะ วันนี้น้อง วันนี้น้องเมตตานะคะ จะกินแตงกวาหนึ่งตะกร้าให้หมดเกลี้ยงภายในหนึ่งนาที นอนลงค่ะนอนนอนลงนอนนอนเออ นางน่ารักมากค่ะ น่ารักมากเลยนะอือหือ น่ารักจะกินภายในหนึ่งนาทีให้ดูเลยค่ะ หนึ่งนาที กินให้ได้กินให้ไวถ้าคุณกินได้เพิ่มให้อีกหนึ่งตะกร้า <laughs> เออ เออ ไหนมันอร่อยไม่รู้ อือหือ อืม อืม
ใจเย็นแม่จะติดคอหนู
โอ้โอ้
อืมแกล้ง นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง นอนลง นอนลงนอนลง นอนลง นอนลง
อิ่มแล้วบอ
เดี๋ยวตั้งตั้งลำก่อน อาเมตานอนลงนอนลงอ่ะนอนลงอ่ะเออ เก่งมากค่ะเออ เออวันนี้กินแตงกวานะคะกับน้องเมตตานะคะกินเร็วกินไวค่ะคุณกินได้เพิ่มอีกหนึ่งตะกร้า โอ้ยอร่อยมากๆเลยเอาไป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 เลย เอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้
อืม
ฉันแกล้งเธอค่ะ
หอมเนาะ
อืมเอาไปเลยเอาไปเลยกินเยอะๆเลยกินเยอะๆเลยกินเยอะๆกินเยอะๆเลยกินเยอะๆกินเยอะๆชอบใหญ่เลยนะคะน้องเมตตานะคะ กินเยอะๆกินเยอะๆอ่ะ เยอะดูฟันดูฟัน ดูฟันโอ้
อื ม
น้ำลายกระจายไปเลยจ้ะ
หืมสายตาเลยเออฟินฟิน โอ้ยมันอยู่ตรงนี้ดิ จ้าจ้าแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะอ่ะอ่ะ โอ้โอ้จ้าจ้าโอ้จ้าจ้าอยู่นี่ค่ะไม่เอาไปไหนหรอกค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้จ้ะจ้าให้น้องเมตตาคนเดียวเลย ให้นางคนเดียวนะคะ ล้างหมดแล้วค่ะ โอ้สายตาสายตาอ๋ออร่อยอร่อยอร่อย <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะเออ อืมเดี๋ยวเราไปให้มหาเฮงกันต่อเลยแล้วกันนะคะทุกคน เอามองไม่เห็น